ผมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ก็ขอเรียนว่าข้อกล่าวหาของผู้อภิปราย นะครับทั้งในเรื่องนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าไม่อาจก้าวล่วง ไปใน เรื่องของปปชเขาได้นะครับเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของปปช นะครับ ส่วนในเรื่องที่ ผมจะมีเพื่อนดีสักคนนี่ ของคุณคงไม่เคยมีนะครับผม ผมมีมีเพื่อนดีคือคบกันมาตั้งแต่ชั้นประถมนะนะครับเพราะฉะนั้นเราเรามีอะไรก็ลูกสาวเขาก็เหมือนลูกผมนั่นแหละนะครับ ก็แล้วเรื่องของ เรื่องเรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง เออผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่ สามปอสามเปอร์อะไรอย่างเงี้ย นะ พูดไปเรื่อย นะ เอาเอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่าครับนะครับ นะครับเอ่อ